สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิพาพี่น้องเบิ้งควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายพี่ติวนะครับบ้านหนองบัวเงินอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามเปิดอยู่สองตัว ว่าจะเป็นแม่สาวท้องแรกที่ว่าประกันท้องแล้วก็มีควายสาวน้อยสาวสวยมาเปิดในวันนี้เดี๋ยวสิเข้ามาสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาเนี่ยนะผม สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีของงามฝากพี่น้องแล้วเนาะ
แมนค่ะพี่
อยู่สองตัว
สองตัวค่ะ
เอาตัวแรกก้อนนี่เป็นควายสาวท้องแรกเนาะ
ค่ะ แม่สาวทองแรกค่ะ
ที่ว่าประกันท้องไว้
ประกันทองหกเดือนค่ะ
มีซื้อป่ะครับนี่
แม่ลำเพิ่นจ้ะพี่
แม่ลำเพลินเพิ่นเป็นสายใดพี่
เป็นสายน้ำโชคค่ะ
สายน้ำโชคเนาะ
แมนค่ะ
สูงที่
สูงร้อยสี่สิบสี่ประกันสี่สิบสามค่ะ
ทองแรกคือร้อยสี่สิบสามเลย
แมนค่ะ
ร้อยสี่สิบสามบวก
แมนค่ะ
นะครับผมของพ่อได้ไปครับ
ไอผสมพอเขาดินไว้ค่ะในท้องเพิ่น
เจ้าเขาดินของเสียเอียวเนาะ
แมนค่ะ
ปัจจุบันกำลังที่ย้ายค่าย
แมนค่ะ
ได้ค่าตัวสี่ล้านนะครับนี่
ค่ะ
สำหรับเขาดินเฮา ท้องต้องผสมตั้งแต่กลุ่มผ้ากับหกเดือนเนาะ
หกเดือนแล้วค่ะ
นะครับหกเดือนที่ว่าประกันไว้เอาพูดที่ว่าอยากได้ทายาทของเขาดิน นะครับอีกพอพันตัวหนึ่งที่ใจลูกบ่ธรรมดานะครับสำหรับเขาดินเฮา มาเบิ่งความงามของแม่ลำเพลิน
ค่ะ
นะครับ อ่าควายประมาณ สามปีเนาะ
ประมาณนี้ค่ะพี่เพิ่นได้ฟันแท้สองคูค่ะ
ฟันแท้สองคู่
แมนค่ะฟันน้ำนมอีกสองคูบ่ทันโลนค่ะ
นะครับ อ่าถือว่าผสมในช่วงอายุที่เหมาะ
เหมาะพอดีค่ะ
เหมาะพอดีนะครับสามปี
แมนค่ะกับกำลังตั้งท้องพอดีกับฟันเพิ่นพอดี
นะครับ หูเนาะยืนนิ่งเลยครับผม
หู้ค่ะ <laughs> นิ่งแห้งค่ะพี่
นี่ครับเอา เบิ่งยืนนิ่งเลยครับผมปกตินี่ต้องตื่นต้องยังแล้วนี่หูนะครับหน้าตาหน้าเขาเพิ่น
<laughs> หู้ค่ะ
นะครับอกบักพร้าวเล็บดีเนาะ
ค่ะ
มือตรงนี้ยัง
บ่มีค่ะประกันเติมนี้ทุกอย่างค่ะ
มาเบิ่งด้านข้างกันนะครับความยาวของเพิ่นนะครับผมนอกจากที่สูงร้อยสี่สิบสามแล้ว นะครับลำตัวยาวเนาะ
ยาวค่ะ ยาวแห้งแม่นี่ <laughs> ค่ะ
ลำตัวยาวพร้อม ขวนดีพร้อม
ค่ะ
มาเบิ้งขวนเพิ่นนะครับขวนตกสวงนะครับสวงขวา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งทางท้ายกันนะครับกกหางพุ่มหางหางเพิ่นก็เป็นพั่วอยู่เนาะ
เป็นพวกค่ะพี่เพิ่นอยากไอ้ล่นแน่เพราะว่าเพิ่นได้นอนขอกลมเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าก็ก็ถือว่าหางดีประกันทุกอย่างค่ะ
ประกันทุกอย่างเบิ้งนมควายสาวพี่น้องครับยังบ่มีรอยดูดนี่คือนะครับทองแรก
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องไปรุ่นลูกแรกของเขาดินนะครับในท้อง
แม่นค่ะ
อาจูงท่าเดินให้ย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับเพื่อ นะครับพี่น้องเห็นท่าเดินท่าย่างประกันตอนนี้ทุกอย่างเนาะ
มาลูกมา แม่นค่ะ มาลูกมา
อ่ะจูงมาครับให้พี่น้องเบิ่งท่าเดินท่าย่างกันสลับแม่ลำเพิ่นนะครับสาวทองแรก สูงที่ร้อยสี่สิบสาม
มาลูกมาค่ะ
ประกันท้องเขาดินจะแก้ไว้
ค่ะ
เปิดไว้หลายนะพี่
เปิดสองแสนเก้าหมื่นค่ะพี่
สองแสนเก้าหมื่น
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองกันได้
ต่อรองได้ค่ะ
ประกันท้อง
ค่ะ
นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไว้ก่อนครับผม
เบอร์โทรศูนย์หกสี่สองสี่สามแปดห้าสามหนึ่งค่ะ
ขอความพี่ติวนะครับเปิดสาวท้องแรกไว้สวยๆเลยพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาไปรุ่นกันนะครับผมเพราะว่าเขาดินเพิ่นกระจายลูกเก่งกันแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับผม สองแสนเก้าหมื่น
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับผมฝนก็ตกลงมาพอดี นะครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้ไม่ซื้อป่ะครับนี่
ซื้อน้องปันดาวจ้าพี่
น้องปานดาวเพิ่นเป็นลูกสาวของ
ค่ะ ของดาวเหนือค่ะ
ดาวเหนือเนาะ
ค่ะ
อันนี้ควายจักเดือนครับ
ปีหนึ่งเดือนค่ะ
ปีหนึ่งเดือน
ค่ะ
สูงหลายนะพี่
สูงร้อยยี่สิบห้าค่ะพี่
ร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ
มีเอกสาร
มีค่ะพี่
แม่เพิ่นสายไหนครับผมจักว่าครับนี่
แม่เพิ่นกะสายอีสานเฮานี่ล่ะควายงามหนองบัวนี่ล่ะค่ะค่ะ
สายอีสานเนาะแต่สูงใหญ่อยู่ นะครับสำหรับแม่เพิ่น เป็นลูกสาวของดาวเหนือนี่เขาไปเกิดของเพิ่นกำหนดคลอดเดือนมิถุนา ปีหนึ่งเดือนเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับผม อ่ะนี่ครับผมเบิ้งหลอดของเพิ่นชัดเจน มาเบิ้งความงามของเพิ่นนะครับผม นาโหนกดีเนาะ
นาโหนกค่ะ
นาโหนกเลยนะครับผม
<laughs> นาโหนกกว่าใหญ่ค่ะ
กระบาลใหญ่กระบาลกว้างแข้งขาดี
ค่ะ ค่ะ
อัตลักษณ์อ่องคอนะครับผมชัดเจนนะครับเล็บดีเนาะ
เล็บดีค่ะพี่
อ้างดีเป็นอ้างไง
อ่างค่ะ เป็นออกเจ้าเนื้อเลยค่ะ
เป็นเจ้าเนื้อตามพันธุกรรมเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับเพราะว่าสายดาวเหนือก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับสำหรับ
ค่ะ
ดาวเหนือนะครับผม น้องปานดาวก็เป็นล้านเพชรอุดร
ค่ะ
นะครับอานมซีเต้า มุ้ยตะเมียง
บ่มีค่ะ ประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ
เบิ้งท่ายเพิ่นพี่น้องครับนี่เบิ้งท่ายยืนท่ายเพิ่นเพิ่นก็ใช้เรื่องของความเจ้าเนื้อความอ้างไง
แม่นค่ะ
เนี่ยสำหรับสาวน้อยตัวนี้นะครับน้องปานดาวลูกสาวดาวเหนือ ไปสิบสามเดือนสูงร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ
เปิดไว้ที่
เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันต่อรองได้ค่ะพี่
เจ็ดหมื่นเก้าพันกะต่อรองกันได้ที่เก่า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มีรถส่งให้
มีค่ะพี่
อยู่ไกลไกลโทรมาคุยกัน
ค่ะ โทรมาคุยกันก่อน
อาจูงมาพี่ครับจูงให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างกัน
มาลูกมา
นะครับหมุนไปเลยครับอ่าให้น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างกัน บอกเบอร์อีกรอบนึงครับผม
เบอร์โทรศูนย์หกสี่ค่ะ สองสี่สาม แปดห้าสามหนึ่งค่ะพี่
ขอควายของพี่ติ๋วเนาะเปิดสองตัวเมื่อเนี่ย
ค่ะ สองตัวค่ะพี่
บอกว่าจะเป็นแม่สาวท้องแรกที่ว่าประกันท้อง
แม่นค่ะ
นะครับสูงร้อยสี่สิบสามบวก
ค่ะ
ทองของเขาดินสองแสนเก้า
ค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวดาวเหนือตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าพัน
ค่ะ แม่นค่ะ
อ่ะตอนนี้ตัว มากตัวใดก็โทรหาทางฟาร์มเพื่อนในตรงเลย
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ